ต่อด้วย อี พี ต่อ อี พี พี่ชาใช้เงินเก็บมาหา มา แตก อีกอีกเลย มึงเจอพลังขึ้นเตา เสียงแค่เสียงมามาอีชินี่มึงมาบอยอันนี้มึงไปเป็นโจรไป เป็นแบบเพลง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  เสียงนั้นมันขนลุก ภูเขาไฟฟูจิ อีอุ้ยอีตัวใหญ่อีอีตัวใหญ่ลา ใจเย็นสูสอใจเย็นสูสอ มึงมามันตี้โอ้ โอ้โห บิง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  พี่ชายใช้เงินเก็บไปไหนใช้ไม่ได้เหรอ อุ้ยชิบหายแล้ว ทำงานดีอ่ะ เฮ้ยชินี่มึงไปมึงไปมึงไปเตี้ยมาว้ายกูว่าลงนี้ มึงตายเลย เจอรี่บอม ตายกูไปซะ อีละอีใจเย็น ใจเย็น บอส กูจะได้ตัวอะไรวะ ขอบอกนะว่าก็แค่ ได้เบมาห้าเม็ด โอ้ โอ้เหลือกี่ด่านหนึ่งสองสาม เหลือสามด่านที่จะได้ เฮ้ยเฮ้ย กระเบื้อง ต้นไม้กระเบื้อง เบื้อง มึงใช้ไม่เอาอีกหน่อยมึงจะรับประโยชน์มากในด่านหนึ่งนะ ด่านนี้มึงใช้ได้อะแต่ด่านหนึ่งมึงใช้ไม่ได้หรอกอีกระเบื้องทอง กูขาดไม่กี่อันน่ะกูขาด เอ็กซ์ พี ไป บุกเลยนะว่าขาดไปแล้ว สะสามสิบเอ็ด กูขาด โอ้ นั่นก็มีอะไรสิวะ แปดสิบเพชร ไม่เอาอ่ะ ซูโม่ ทำไมมันไม่แต่ยั่วยั่วผมวะ ไงซื้อบ้าง กูเติมไปกูไม่ได้อะเคยเติมไปแล้วยี่สิบเก้าบาท ไม่ได้ เติมเนี้ยเติมไปกูไม่ได้อะกูโดนหลอก กูอีกหนึ่งแม่นเหรอ สาวหัวไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ อ๋อให้ปีมันคนน้อยอะ ให้ได้แค่ห้า ให้ได้แค่สิบ ยี่สิบ รวมกันเป็นสามสิบห้าแต่ถ้ามันคูณน่าจะดี อืม เอ้ยวันนี้คือ อะไรวะตัวใหม่อีเวนต์ตัวใหม่อยู่ไหน เขาเนี่ยอะไรอีกโอ้อีแคม แคมมึงแคมเหรอ พัดลมคาตาคุริ ไปจัดการมัน นี่เกมอะไรวะ เกมมันเหมือนเป็นเวสซอมบี้จริงเลยวะ โอเคที่นี่มันโซโลอยู่ไหนวะ ถ้ามึงคิดจะแคมป์ตรงไหนมึงมาแคมป์ที่กูอะเชื่อบ้างกูไม่ใช่ป่าดิมึงเคยเป็นป่าแต่ตรงนี้ไม่ใช่ป่า ไอ้ที่นี่มาปืนมามึงก็มาเลยเหรอ กูกูกูแช่แข็งอ่ะจากนั้นกูตำที่นี่ ไม่ต้องถอน มึงเตรียมตัวเจอระเบิดมึงเตรียมตัวมึงเตรียมตัวมึงคิดแคมป์ อยากแคมป์กูไม่แคมป์ กูไม่แคมป์ กูยังได้เสียงมันอยู่วะ อีนี่พัดลมกระตากคนนี้เย็นเจี๊ยบ จะไม่ต้องใช้วิชาเก็บอ่านด้วยเงินไปเลยจัดการมันซะ อุ้ยชินี่กูไม่มึงเคมนะดื้อกูไม่มึงเคมกูจะใช้วิชาคิดใช้เงินเกมหนา แค่แข่งกูไม่ให้แคม ตาย เปิดมามึงก็มาเลยเหรอ อีชินี่มึงมาอีกตัวนึง อีเตี้ยนี่มึงจะแคมอะไรกันนักหนามึงไปแคมอยู่ในป่ามึงอย่ามาแคมตรงนี้กูไม่ชอบมึงอย่ามาแคมตรงนี้ กูอยากใช้วิชาใช้เงินเกม ไม่กูไม่มึงเค็มดื้อกูไม่มึงเค็ม มึงหยิบมึงเสกซอมบี้ มึงเค็มมึงเค็มเหรอเค็มเหรอนี่ ไปไกลตาตีอยู่นี่ มาจ่ามันก็อีเต้นี่มึงมาอีกแล้วกูรำคาญมึงแล้วนะ จะใช้เงินเกมนะเกมนะวิ่งเงิน เอ้ยกูทำทำเป็นอย่างไรชีวิตจริงกูไม่น่ากูไม่กล้าตีอะเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยหมวกเหล็กนี่มึงไปทางนั้นอยู่นี่ มึงมาเป็นตี้ ไอ้ไอ้ไอ้ของมันกระเป๋ามึงอะแล้วมึงก็ไปไกลตากูอยู่นี่ มึงด่ากูมันมันด่าเลยกูเลย รู้สึกสงสารนะ ไล่มันไปอะแต่มันนี่มันเกย์ว่วง ไปอีชินี่ อีนี่ ไปตีตัวหนังที่อีกระเทยนะมันจะกิน ไปเลยอีชิ้นนี้ ก็นะแม่ผมเปิดคลิป รู้สึกผิดมากเลยที่จะได้มันเกมนี้เกม เกมนี่เกม โอ้ โอ้เปิดมาก็จะได้ตัวนี้หรอ มันสโล โอ้มันสโลไง เองตัวสโลแล้วอย่างนี้ก็สโลได้ อุ้ยเตี้ยนั่นหน่อยอะ จะไม่อะไรวะ กูจะเต็มไม่อันนี้เกม อะไรวะ สู้อย่ามากะอย่ามาเข้ม เข้ม นี่กานากิผมหนึ่งพิษ พิษจริงๆโอ้ โคตรดีสโลได้สโลได้กี่กี่นาทีวะ อุ้ยยังไม่ยังไม่นับ คืออย่างนั้น ตัวนั้น หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก สี่ อะไร เจ็ด แปดเอาน้ำต่อเมื่อกี้ เจ็ดไม่จะเป็นสิบ อู้ น่าจะไปดูความสามารถอย่างที่เลขครับ หลอกคนดูให้ด่าให้ด่าผมเฉย ยังไงผมก็ไม่ได้โง่เลยนะ ผมมี Google ผมเรียนภาษาญี่ปุ่น Google แปลภาษา ไม่งอครู งอก็ได้อะเดี๋ยวครูครับเดี๋ยวแม่ครูเขางอน แม่ครูเขาเป็นผู้หญิงสมมติใช้กูไม่งอแต่ถ้าเป็นเกย์อะ ผมจะทำคลิปตัดต่อไหมว่าโอกาสมันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอเกมนี้เดียวอ่ะ คนโหลดมาเป็นร้อยล้านเลยไง เขาเขานี้ มาดูความสามารถกัน ยินดี ยี่สิบที สโลได้ ก็โซโลได้อยู่แล้วพี่เต้กูจริงพี่เต้น้ำแข็งกูไอซ์ไอซ์เบส ไอ้โอ้ยเยอะมันจะเป็นไงอ่ะ เอ้ยไม่ได้ อืมเซตนี้โปรได้นะ ตัวไหนมาไหม โอ้ยเตี้ยนั่น เจ๊แข็งไปจ้ะดัมเบิลสโล ได้ข่าวว่าถ้ามันเลเวลสิบว่าเลเวลเก้าอ่ะ ถ้าใช้คู่กับ พัดลมกระตาโคลี คอฟเวอร์ อีบายคอฟเวอร์นั่นนะ คอมโบกันนะกลายแบบหายหายเลือดไปครึ่งหนึ่ง ที่นี่มันโดนสโล ทีนี้มันโซได้อะ เวลาคลิป กูยังกูยังมาคิดกูดีวันนี้กูมาแค่สองตัว ตรงนี้มึงลนมามึงเชิญแช่อู้สีเปลี่ยนมันสีน้ำเงินวิชาใช้แก้ปัญหาด้วยเงิน อู้สโล เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนเซตอยู่นี่ กูยังไม่ดูสิ อู้มันมากับมัน มากับ มันเป็นตี้ ดูน่าสนใจดีนะ มึงมาด้วยเซตนี้ เขาโคตรติด ติดแบบ ติดติดใช่เลยว่ะ ปลายกระท่อม เขานี้เตี้ยนี่มึง มึงดูมันดิอืมหอมใช่ไหมเอาเลยไปเด็ก ผมมันความจริงแล้วโคโค่นมัน อีโคโค่เนี่ยความจริงแล้วอ่ะ มันเปอร์เซ็นต์ที่จะจะเจอแบบนี้เนยเนี่ย ไม่มี แต่แค่ เจอง่ายคือร้อยมันจมตีสิบครั้ง อย่างนั้นก็จะเจอเนยไปเลยก็แค่นั้นจบ ผมก็จะเหลืออย่างนี้ก็จะรู้ไหม เนยอันอีเตี้ย เงินไม่กูกูจะได้เตี้ย อ๋ออีเลยนี่ครับ เนี่ยมาขวางทางกู ดูอีตัวนี้มันมาภาคสอง มาอยู่ในภาคหนึ่งเชียว อีชี อีเลย กูจะวางไปทีแบบนี้ เฮ้ย นี่ ว่ายมันเค็มเร็วเนี่ย ชิบหายไม่เอาระเบิดมา ไว้สิ่งนี้เอาสิ่งนี้ไป อีที่นี่มันเค็มเลยเหรอ ม่วงก็พูดเลยตัวเรื่องนะ กูมันมาเป็นตีเลย ไม่ มึงจะสิ่งนี้เข้าไปอย่างไรแล้ว กูมันแค่หมอยเอนจิเนียร์ในลูก ทีนี้กูจะได้ตัวนี้ที่นี่ กาชาสุ่ม เอานี่หมด กูจบ อี พี เท่านี้ก่อน